สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ NETZTV อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็อยู่ด้วยกันอีกเช่นเคยในเกม Oxygen Not Included ค่ะ โดยที่วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในหน้าแนะนำตัวละครอีกแล้ว แน่ๆๆจริงๆวันนี้ไม่ได้มาเริ่มโคโลนีใหม่แต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าจะมาแนะนำถึงลักษณะของ Duplicant ของเราอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้อาจจะไม่เห็นว่ามันคืออะไรหรือไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะคะ วันนี้จะมาพูดถึง overjoyed response ค่ะ โดย overjoyed response นะคะ นั่นก็คือถ้าไปตรงตัวก็คือการตอบสนองเมื่อ dupe เนี่ยเกิดความรู้สึกแบบมีความสุขสุดๆเนาะ overjoy joy คือความสุข over คือแบบมากเกินอะไรเงี้ยมีความสุขมากเกินนะคะ โดยลักษณะของ overjoy response ตรงนี้เนี่ยก็เพิ่งมีเพิ่มเข้ามาในช่วง patch Recreation Patch นั่นเองนะคะ เป็นช่วงที่ผู้พัฒนาเขาเพิ่มเข้ามาเพื่อให้ dupe เนี่ยแบบรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น เกมมันดูไม่เครียดเกินไปอะไรอย่างนี้เนาะ โดย overjoyed response ตรงนี้นะคะ ก็มีด้วยกัน สี่ แบบนั่นเองนะ เดี๋ยวจะหาภาพมาแทรกให้นะคะ เพราะว่าเราแบบไม่สามารถเก็บมาได้ทุกแบบจริงๆ แล้วเราก็จะมาพูดถึงเงื่อนไขที่ Duplicant จะเกิดลักษณะแบบ overjoy นี้ขึ้นมาตอนท้ายวิดีโอนะคะ แบบแรกที่จะพูดถึงนะคะ Balloon Artist อ่า Balloon Artist นี่หลายๆคนอาจจะเคยสงสัยว่าทำไม dupe เรามันแบบถือลูกโป่งสีแดงแล้วก็วิ่งไปวิ่งมานะคะ อันนี้คือลักษณะแบบ Balloon Artist นั่นเองนะคะ ซึ่งลักษณะการถือลูกโป่งวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าดูสนุกสนานอยู่ในโคโลนีอย่างเดียวนะคะ มันยังทำให้ dupe ตัวนั้นเนี่ยได้รับค่า skill ต่างๆ เพิ่มขึ้นเป็นเวลา สอง วันนะ สอง cycle นะคะ ก็คือมีค่าของ creativity ความคิดสร้างสรรค์ science วิทยาศาสตร์ cuisine การทำอาหาร medicine การรักษาพยาบาล agriculture การปลูกผัก husbandry การเลี้ยงสัตว์นะคะ เพิ่มขึ้น แปด แต้มเลยนะในช่วงเวลา สอง cycle ก็คือว่าจะทำงานพวกนี้ได้เร็วขึ้นมากๆนะคะ เป็นช่วงเวลา สอง cycle สำหรับคนที่มีลักษณะแบบ Balloon Artist ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็น skill ที่แบบว่าไม่ได้ใช้แรงไม่ได้ใช้การก่อสร้างอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ Sparkle Stacker นะคะ Sparkle Stacker ตัวนี้ เวลาที่เขามีความเป็น Overjoy เมื่อแบบมีลักษณะนี้ขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะเป็นแบบวิ่งแล้วก็มีเหมือน เอ่อ กากเพชร <laughs> วิ่งแล้วก็มีกากเพชรแบบตามไปตามมาอะไรเงี้ย ดูมีความสุขอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งคนที่เป็น Sparkle Stacker เนี่ยก็จะมีความ Athletic ก็คือความแข็งแรงนะคะ เพิ่มขึ้นมา แปด แต้ม Athletic เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเวลาที่ dupe ใส่ชุดสูทอะไรเงี้ย ชุดชุด Exosuit นะคะ ปกติแล้วถ้า dupe ใส่มันจะวิ่งช้าลงแต่ Athletic นี่คือทำให้แบบสามารถวิ่งได้เร็วขึ้นนะ จะเกี่ยวกับการวิ่ง แล้วก็การทำความสะอาดอะไรประมาณนี้นะคะ โดยที่ถ้าเกิดว่ามีลักษณะนี้เนี่ยเขาจะได้รับ Athletic บวกแปดนะคะ แล้วก็ทำให้เอ่อ dupe ที่อยู่ใกล้เคียงกันเนี่ยมี Athletic บวกห้าขึ้นมาด้วยเนาะ ซึ่งก็จะมีสถานะนี้อยู่เป็นเวลาหนึ่งวันนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ super productive นะ productive ก็คือแบบว่าทำงานได้ไวอะไรเงี้ย super productive คือไวมากนะคะ ซึ่งเวลาที่ dupe มีลักษณะ super productive เนี่ย คือเขาจะเหมือนเดินเดินแล้วก็เหมือนเดินหลับตา แล้วก็มีรูปน็อตขึ้นมาที่หัวนะคะ ซึ่ง super productive เนี่ยจะทำให้มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ dupe จะสามารถทำงานนั้นแบบ skip เลย คือแบบว่าทำงานนั้นเสร็จปุ๊บเดียวเสร็จเลยนะ โดยงานตัวนั้นเนี่ยต้องเป็นงานที่ใช้เวลามากกว่าหนึ่งวิในการทำ คือหมายถึงว่าถ้ามันเป็นงานที่ทำเสร็จเร็วอยู่แล้วอ่ะ มันก็จะไม่ทำการ skip งานนั้นนะคะ ก็เรียกว่าดีมากเลยนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเราให้ตัวที่เป็น super productive เนี่ยไปทำงานสร้างอะไรสักอย่างที่แบบใช้เวลาสร้างนานๆอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดโอกาสไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำแบบทำปุ๊บเดียวเสร็จเลยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลักษณะแบบสุดท้ายที่เราจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือ sticker bomber นั่นเองค่ะ sticker bomber เนี่ยแปลตรงตัวก็คือแบบว่าพวกแบบ bomb สติกเกอร์ไปทุกที่นะ ก็คือจะหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือเดินไปยิ้มไปเดินไปยิ้มไปอะไรอย่างนี้ โดยที่ sticker bomber เนี่ยก็จะทำการแปะสติกเกอร์ไว้ตามฝาผนังนะคะ ซึ่งสติกเกอร์ตัวนั้นเนี่ยก็ให้ค่า decor หรือว่าค่าการตกแต่งเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบ โดยมีรัศมี สาม ช่องเลยนะคะ ก็เรียกว่ากลายเป็นที่แบบสวยงามขึ้นมาทันทีนะคะ ทีนี้เนี่ยพอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่าอุ๊ย overjoyed response นี่มันดีมากเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่า dupe เรามีลักษณะของ overjoyed response ขึ้นมา ก็แบบแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ งานทุกอย่างก็จะเสร็จเร็วมากแล้วแบบทุกคนก็จะ happy แล้วเราจะทำไงให้ dupe เราเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมาล่ะ นั่นก็เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ ผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขาอาจจะเห็นว่าถ้าเกิดทำเงื่อนไขการเกิด overjoyed response ที่ง่ายไปเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ dupe เกิด overjoyed response ขึ้นมาบ่อยเกิน แล้วผู้เล่นก็อาจจะเล่นไม่สนุก หรือว่าถ้าเกิดว่าทำให้มันยากไปเนี่ย มันก็อาจจะกลายเป็นอะไรที่ใช้ไม่ได้เลยนะคะ แบบทำไม่ได้เลยนั่นเองเนาะ เพราะงั้นแล้วเนี่ย การเกิด overjoyed response นะคะ มันเลยเกิดขึ้นโดยการสุ่มนั่นเองค่ะ โดยมีเงื่อนไขพื้นฐานนั่นก็คือว่าตัว duplicate เรานะคะ จะต้องมีค่า morale เกินขึ้นมา นั่นก็คือว่าอย่าง Bird นะคะ มีค่าความต้องการ morale แค่เก้า แต่ว่า morale ที่ Bird มีจริงๆคือ ยี่สิบเจ็ด คือเกินขึ้นมา สิบแปด แต้มนะ ถ้าเกิดว่าตามเงื่อนไขของ overjoyed response นะคะ dupe ต้องมีค่า morale เกินขึ้นมากว่าความต้องการ morale ปกติเนี่ย อย่างน้อย แปด แต้มนะคะ เอาค่า morale ที่เพิ่มที่เกินขึ้นมา แปด แต้มเนี่ย เอามาหาร สี่ นะคะ จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่จะมีโอกาสเกิด overjoyed response สุดท้ายมันคือการสุ่มดวงนั่นเองนะคะ ก็คือว่าระบบเนี้ยก็จะทำการเช็คทุกครั้งที่ dupe ตื่นนอนขึ้นมา ถ้าเกิดตื่นขึ้นมาแล้วมีค่า morale เกินกว่าค่า morale ที่ต้องการเดิม อย่างน้อย แปด แต้มเนี่ย ก็จะเริ่มเข้าเงื่อนไขนะคะ เพราะงั้นเนี่ยโอกาสก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกนะคะที่ว่าอยู่ดีๆทำไมมันมี อยู่ดีทำไมมันไม่มีอะไรเงี้ย ทั้งที่บางทีโมเรลก็สูง แต่ว่า dupe ก็ไม่แสดง เป็นเพราะว่าดวงคุณไม่ได้นะคะ เพราะงั้นมาดูตัวอย่างเบิร์ดของเรานะคะ เบิร์ดมี Overjoy Trait ที่เป็น Sticker Bomber ออกมา เราเราก็เลยคิดว่าเราจะทำให้เขาว่างไปเลยค่ะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้มีเวลามาแปะสติกเกอร์ให้ทั่วโคโลนีเราไปเลยนะคะ อ่า แต่เขาก็ต้องทำธุระส่วนตัวก่อนนั่นเองนะ หลังจากเข้าส้วมเสร็จแล้วล้างมือแล้ว ยังไงต่อเบิร์ด เบิร์ดก็วิ่งมาทักทายเพื่อนนะคะโห แล้วจากนั้นก็กระโดดแช่ออนเซ็น อ่า ก็ไม่เป็นไรค่ะ นานๆได้พักผ่อนทีก็เอาตามที่สบายใจเลยเบิร์ด แช่ไปเลย ไม่ว่ากัน อืม แล้วก็ต่อด้วยอาบแดดนะคะ ซึ่งไม่ได้มีแดดจริงๆนะ เป็นแค่หลอดไฟ ดูสบายใจมากอะ เห็นเพื่อนหน้าบึ้งผ่านไปไหม เริ่มหมั่นไส้นะคะ ปิดเครื่องแม่งเลย แช่อ่างเหรอ ปิดอ่างด้วย นี่ แล้วหลังจากนั้นเบิร์ดจะทำอะไรคะ อ่า มากินน้ำนะ ได้แปะสติกเกอร์มั้งยังเนี่ย เพราะงั้นก็อาจจะเห็นนะคะว่าถึงเขาจะมีลักษณะนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเกิดประโยชน์อะไรให้กับโคโลนีเราได้ ถ้าอย่าง sticker bomber เนี่ย เหมือนเบิร์ดจะเคยทำให้เรานะ ช่วงแรกๆเลยที่เราเพิ่งเล่นดาวดวงนี้นะคะ เหมือนตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ในสถานะ idle คือแบบว่าว่าง ว่างงานแบบไม่มีอะไรทำ แต่พอตอนนี้เขาเป็น downtime ไง เขาเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของเขา เขาก็เลยเลือกที่จะไม่ทำงานแล้วก็ไม่แปะสติกเกอร์ให้เราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถึงจะมีลักษณะแบบ overjoy ที่ดีๆขึ้นมานะคะ ก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะสำหรับ sticker bomber นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะ